ซ้อมนุ้ยสี่มุมเมืองครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาสามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
นุ้ยสี่มุมเมือง
ก็อยู่ที่เดิมเรานะ อยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่บ่าวคู่ซ้อมแล้วมั่ง
ตอนนี้มีพี่มาลัยทองแล้วก็พี่ธงชัยครับ
กับเพื่อพี่ๆในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม สิบหกปีครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสามครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ตอนนี้ไปปล่อยก็ห้าสิบสี่ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
เราวันนี้เรามาเจอกับปากีสถานเนาะ
ครับ
ไม่เคยต่อยกันมั้ง
เคยต่อยมาครั้งหนึ่งครับ
อ๋อเคยต่อยครั้งหนึ่งวันนั้นต่อยกันที่
รังสิตครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
อ๋อชนะคะแนนเข้ามาด้วย วันนั้นต่อยยูเวทเท่าไหร่
ร้อยห้าครับ
ร้อยห้าวันนี้มาต่อยร้อยหกแล้วเมื่อเช้าเรามาเป็นไงน้ำหนักนี้
ก็
เกินหรือขาด
เกินนิดหน่อยครับ
เกินประมาณเท่าไหร่
จุดสี่ครับ
โอ้สบายสบายไม่มีปัญหา ก็คือเหมือนว่าขยับร่างกายตอนเช้าเนาะร่างกายของเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้พร้อมมาย้ำชัยชนะ
ครับผม
วันนี้พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิมด้วย
ครับ
ไฟต์นี้เราคุมมากี่กิโลครับ
คุมมาประมาณสี่ห้าโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ของเราประมาณ
ห้าสิบหน่อย
อืมแล้วล่าสุดเราต่อยไว้กับใคร ที่ก่อนจะมาไฟต์นี้
ๆรังสิตครับ
เออลังสิตต่อยใคร
ต่อยกับคุณหารครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกยกสี่ครับ
ชนะน้องเหมือนกัน เวทเท่าไหร่กับขุนหาร
ร้อยห้าครับ
ร้อยห้าด้วย วันนี้ร้อยหกแค่ขึ้นปอนด์เดียวก็เลยไม่มีปัญหาอะไร
ครับผม
ไฟต์นี้เราคุมมากี่กิโลครับ
มาห้าโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้เท่าไหร่นะ
ห้าสิบกว่าครับ
คนจังหวัด
เพชรบูรณ์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากคนเพชรบูรณ์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผม
วันนี้เปิดหัวคู่แรกช่องทูนะอ่ะขอให้น้องโชคดีขอบคุณครับ
ครับผม
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะแนะนำตัวเลยครับ
นี่ครับปากีสถานเอราวัณครับผม
อ่า เราอะไรนะชื่ออะไรนะปัก
ปากีสถานเอราวัณ
อ่า ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
เริ่มกับหนึ่งเดือนครับผม
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เอราวัณ
ก็อยู่ที่เดิม มีใครเป็นคู่เป้าคู่ซ้อมของไฟต์นี้
มีพี่ๆในค่ายครับผม
พวกไหนใครช่วยกัน ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบแปดครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยสิบสอง
น้ำหนักไปปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบสามครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ไม่เข่าครับ
เราวันนี้เรามาเจอคู่ปรับเก่านะสะเดาทอง
ครับ
เคยเจอมาไฟต์หนึ่ง
ครับ
วันนั้นเป็นไง
แพ้ครับ
พลาดแพ้คะแนนเข้าไปไปแพ้เขาลูกไหนวันนั้น
โดนหมันครับผม
โอ้โดนหมัด แล้วนี่มาเจอไฟต์ที่สอง วันนี้วางเกมวางแผนไงดี
เดี๋ยวรอดูบนเวทีครับ
ก็ต่อยตามสไตล์ไป เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
ครบเครื่องครับ
ครบเครื่องอะวันนี้มาเจอกันอีกคิดว่าวันนี้เอาคืนได้ไหม
น่าจะได้ครับ
นะวันนั้นต่อยกันเวทเท่าไหร่วันนั้น
ร้อยห้า
ร้อยห้าวันนี้ต่อยร้อยหกเนาะแล้วเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ยังไม่สด
ยังไม่ได้สอบเลยคิดว่ามาเกินหรือมาขาดเวทนี้เกินประมาณเท่าไหร่ได้
เกินครับ น่าจะปอนด์หนึ่ง
ก็มาวิ่งตอนเช้ายืดเส้นยืดสายเนาะและล่าสุดเลยเราต่อยไว้กับใครมา
ต่อยสะดอทอง
อ๋อต่อยกับเขาเนี่ยเหรออ๋อก็เลยไม่ต้องฉีกคู่เลย
ครับ
วันนี้มาล้างตากันเลย
ล้างตา
วันนี้พร้อมเต็มที่
เต็มที่
เรียกว่านอนอยู่บ้านนี่พอเปิดคู่มาปุ๊บตั้งใจว่าวันนี้มาล้างตาเต็มที่
ครับ
คิดว่าวันนี้ผ่านไม่ผ่าน
ผ่าน
ผ่านนะ วันนี้พร้อมเต็มที่เลยนะ ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ได้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ตั้งใจเลย
ตั้งใจ
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโล
สองสามโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ร้อยยี่ห้าเอ้ยยี่ห้าครับ
เรา ยี่ห้าไฟต์ร้อยยี่ห้าตกใจเลยยี่ห้าไฟต์นะ เราคนจังหวัด
ปัตตานีครับผม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากชาวปัตตานีเชียร์กันครับปากีสถานเอราวัณครับผม
วันนี้เต็มที่แน่นอนพร้อมมาล้างตากับเขาโดยตรงเลยเอาพกน้ำยาล้างตามาไหม
ครับผม ครับ
เอานะอ่ะวันนี้ขอให้น้องโชคดีวันนี้เปิดหัวคู่แรกด้วยช่องถูกขอบคุณครับไปขอบคุณมาก.
ครับ ครับผม